สวัสดีจ้ามาพ้อกันคือเก่าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้องคะวันนี้กินข้าวกับกะปิคั่วสุกค่ะพี่น้องค่ะกะปิคั่วสุกจากครัวไทยๆแล้วก็ได้นี่สะตอแกะค่ะแล้วก็สะตอดองมากินแกล้มค่ะของครัวไทยๆคือกันค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะกินข้าวแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง หนึ่งกระปุก200 กรัมค่ะ สะตอแกะ1ถุง200 กรัมเหมือนกัน นี่ เทลงแบบนี้เลย ขาดไม่ได้สะตอดอง เปิดออกมากินเตะดังเลยค่ะพี่น้องค่ะสะตอดอง เฮ้ยน้ำแซ่บน้ำดองแซ่บ มาค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวแซ่บๆนำกันค่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดู กะปิคั่วสุก แบบนี้เลยค่ะ ถึงเครื่องสมุนไพรหอมเตะดังคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ได้หลายแห่งหนึ่งกระปุกเพิ่น ไผมากินคือกันกับมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขยำข้าว กินข้าวเช้าค่ะทุกคน แซ่บ ถึงเครื่องพริกแกง รสชาติแบบปรุงมากกลมกล่อมแห้ง บวกกรอบมาก เมนูเจริญอาหารเดี๋ยวพี่น้องสะตอดอง เปรี้ยวเค็มนัว กลมกล่อม แบบว่าหิวข้าวแฮง ใส่บุบบับบุบบับ สิสะอึกเอาตัว เขาเอิ้นว่าหยัง สิแค้น สิแค้น กะปิคั่วสุก หอมแล้วก็รสจัดจ้านมากค่ะพี่น้องคะ ตุ๊กมักแฮง กะปิคั่วสุกนี่ น้องสาวก็มักคือกัน น้องสาวต้องบอกว่า จ่งไว้ให้ข้อยกินเด้อ เพิ่นอยากกินนะ เพิ่นบอกว่าจ่งไว้ให้กินนะ ป๊าด ไผสิกินเบิดตั้งหลายเนาะ เนาะ อร่อย เคยกินแล้วกระปุกหนึ่ง แซ่บ ถูกใจค่ะพี่น้อง อันนี้กระปุกที่สอง กินกับต้นหอมนี่ คือเผ็ดเด้อ ทุกคนแซ่บมาก กับสะตอดอง เม็ดใหญ่ค่ะ กรอบ เม็ดโอโปะโอเปะ เลิศ แก้เผ็ด <laughs> กระเจี๊ยบ งุ้มใจขาวคือแซ่บมาก สตอสดกับกะปิคั่วสุก ตอดอง น่าแซ่บ เนาะ กุ้ง ใส่กุ้งมานำพี่น้อง วันนี้ทานไม่สุภาพเลยค่ะ หยำไปปุ๊บ สะตอดองแตกโพะแตกโพะ แซ่บ เลิศมาก ถ้าอยากกินแบบตุ๊กเนาะ พิมพ์ไปเลยเพจเพิ่น ครัวไทยๆ พี่น้องคะ ทักแชทหาเพิ่นเลย แซ่บ สะตอสดนี่ก็เม็ดใหญ่ สะตอดองแบบกลมกล่อม เปรี้ยวเค็มนัวพี่น้อง แต่บ่ได้เปรี้ยวแฮงนะ เปรี้ยวเค็มนัว เค็มเปรี้ยวนัว ประมาณนี้ อันนี้ถึงเครื่องพริกแกงมาก เผ็ดจัดจ้าน คลุกกับข้าวนี่ พอดีเลยค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวกินน้ำก่อนเลยสิมาล่า อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ตุ๊กก็พาพี่น้องมากินข้าวกับกะปิคั่วสุก อย่างหอม หอมเครื่องสมุนไพร แล้วก็เผ็ดจัดจ้านค่ะ ตุ๊กมักแฮง คลุกกินกับข้าว ได้สะตอสดกับสะตอดองมาแกล้ม แล้วก็ผักสดค่ะพี่น้องคะ เอาละค่ะ ถ้าไผมักเมนูนี้ มักคลิปนี้ ตุ๊กฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ